เจ้าเห็ดเอ๋ยเห็น เออ เจ้าเห็ดเอ๋ย อยู่ไหนเลย มาให้เห็นที อยากจะเจอแม่เห็ดดอกนี้ คนดี อยู่ที่ไหน เออ เจ้าเห็ดขา จะหวนมาเจอเธออีกที เออ เจ้าเห็ดคนดี ออกมาที ให้เห็น อยู่ไสน้อแม่เห็ดคนสวย ฉันจะเจอเธออยู่หรือไม่ ป่านี้ก็รกชะไหน เห็ดอะไรที่ฉันจะเจอ เห็ดเอ๋ยเจ้าเห็ดข่า ไม่ปรารถนาจะเจอก็มี เห็ดเอ๋ยน่าแลกว่านี้ ออกมาทีให้เห็น เห็ดอยู่ตรงใดละทีนี้ มาหาเห็ดแล้วคือบ่เจอ ป่าเอ๋ยป่ามาลกแท้เนี่ยนะ ได้หลายไปยาย ปาโถเงี่ยงกิ๊กเลยว่าได้หมู่หนึ่ง เฮ็ดหยัง เฮ็ดอีหยังหมู่หนึ่งน่ะ โอ้ ข่อยก็ได้เห็ดข่าหมู่น้อยหนึ่ง <laughs> บ่อยากเหลาบ่อยากเหลา ป่าอะไรมารกที่เนี่ย ฉันจะเจอเธอไหมเนี่ย เจ้าเห็ดเอ๋ย เฮ้ยเจ้าเห็ดเจ้าอยู่ที่ไหน โปรดบอกได้ไหม Show your hand please เห็ดเอ้ย เห็ดหน้าตาเป็นยังไงล่ะนี่ ซอกหาคนดีต้องโดนบ่เจอ เขาว่ามันออกอยู่แถวนี้ ได้แล้วฉันหาก็บ่มี เห็ดเอ๋ยเจ้าหนีไปอยู่หม้องใด วะ สิได้แต่หมู่เดียวนั่นบ่เหอ ออกมาให้พ้ออีกแน่ ก็หกกระเดือกกระดอกกระดอกกระเดี้ย ฉันก็บ่มี ไปบ่ หกเนาะ มันก็เป็นตาหาบ่พ้อให้ตายขาด ข่อยไปฮอดพู้นเลยนี่นะข่อยแล้วห้องหาจะเอาเจ้ายังอยู่ข้างล่างอยู่ โอ้ย เก็บก้นก็เก็บ เก็บกล้ามก้น กลับบ้านเรา โอ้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  เหยียบน้ำแน่เลย ให้เห็นแน่จ้าให้เห็นแน่จ้าไม่ดอกเห็ดคนงาม ไม่ซ้ำเชยเชลยเอ้ยไม่เห็นแน่ จักอยู่ไส พี่เด้ พี่เด้ตาเห็ดกระเดยกะงามกะยังสีเขียว หืม อืม มันก็มีอยู่แต่ว่ามันหั้งบ่หลาย บ่ถ้าคนอื่นเขาฮู้เขาก็สิมาหาเบิ่งเด้อ มาก็สิมาย่างเคว้งคว้าง อ้างว้าง <laughs> เที่ยวได้ สองชั่วโมงผ่านไป ได้เห็ดแกงน้อยหนึ่ง <laughs> ผู้ใดตาดี ก็ได้อยู่ดอกหม้อใหญ่ๆ ผู้ใดตาผู้ให้ได้อยู่แกงหน่อยหนึ่ง คือข่อยนี่แหละ <laughs> มือเด้ออยู่ฟาร์มยายเสริม <laughs> สาวบาทก็ยิ้ม
เอาอันนี้เอาเอาเอา เอาบาทได้แบบไหน
เอ้ยอิ่มหนึ่งพะนะ ใส่ผักหลายๆนะ ยูคาก็ซะบ่ออกให้ข่อยได้เนาะ ออกอยู่รอบเดียวพะนะ
ออก ดีดิออกที่จังเห็ดดิน ออกแล้วออกอีก
อืม
เดี๋ยวนี้ออกรอบเดียวโชะนะ
เจ็บ เจ็บนี้อีกนาน เจ็บดอกนี่ไง
ป้าเอาเห็ดกัน
สิแม่นว่ะ โอ้ก็สิบ่พูดไป <laughs> ถึงกับต้องถางป่าเอาเห็ดเลยเหรอ รกขนาดหนัก Hey เห็ด where are you? Show your hand please. I want to see you now. <laughs> เออ Hey you เห็ด Where are you? Where are you? I want to see you now. Quick quick. <laughs> โอ้ย เห็ดเอ๋ยเจ้าเห็ดคนงาม ออกมาโซ่หน้าตาให้ข่อยเห็นแหน่บ่ว่าสิเป็นเห็ดแง่หรือว่าเห็ดคาเห็ดนาลอนาเลนาอ่อนนาก็ออกมาโซ่หน้าให้เห็นแหน่ สิได้บ่หมอแกงนึงนี่นะเอ้ย
ออกมาเอ้ยหนูมันออกเลย
<laughs> มาหกไตว่าเอ้ย <laughs> เออเงงเงงเงงเงเอ้ย
นี่ของเขาคุณยังไง
อันนี้มันหกโพดบ่
มันฮุกไปหน้าได้นี่นะ
อันนี้ป้าไผนี่
หน้าบอกเมา
โอ้ย
มา
ข้อยก็บ่ฮู้ป้าไผเป็นป้าไผเลยเว้ยบัดนี้ มุดไปมุดมาก็งง <laughs> ไอ้ก็มาขอหาทางออกบ่พอ
จำต้นบูชาไว้ตัว
<laughs> หัวจำต้นลูค้าขึ้นหรือลงบัดทีนี้
ยังเห็นยัง
โอ้ยมุนอุ้ยปุ้ยเจ้าก็สิเอาอยู่
เห็นยัง
<laughs> ล่างก็บ่เหลือแล้วนี่
ขาเนี่ยอันนั้น
ไอ้ดินปะ
ลาปู อีคือก็กินเพราะอีคือ
เอามันอยากมันหิวมันไม่ยังกิน
คนคนบ่พออีคือก็กินจนบัด
มันก็เป็นของตายอยู่แล้วธรรมชาติสร้างมา โอ้ย
แล้วเมียได้
ได้ได้แกงหน่อยหนึงจ้า พูนคนทางหน้าได้แกงใหญ่หนึ่งบักง่ายบักใหญ่ เขาสิบ่ทายแล้วล่ะ แต่ว่าอดบ่ได้ค่ะแต่ว่าทายเพราะบ่เห็นเห็ด <laughs> บัดบ่ทายก็เห็นอยู่ดอกเห็ดนะ อันสิคายแต่ทายก็สิบ่ได้เก็บเห็ดนะจ้าก็เลยต้องเก็บก่อนแล้วค่อยทายได้อจ้า ทุกคนจ้า โอ้ยข้อยก็
ก็ยังบ่ได้อยู่
เจ็บดากเจ็บดาก
ย่างตามทางมันก็สิบ่ได้กินเท่ากินมันย่างลัดเนาะ
อืม
อยู่มันหก
อ๋อ
ออก
โอ้ทะลุออกไปนี่กับถนนโอ้หาโคตร
รถตลกตัวหัน
เอา เมื่อกี้มีรถผู้ใดเด้
รถนานแล้ว
รถเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะ รถข่อยจอดอยู่เถียงนานู่น ผู้ใดห้องบุกเวก
ตั้มบ่
เมื่อเด้อเมื่อ
เสียงมันหลอกมันอยู่เสียงนา
จัก เออ เจ้าของอยู่แก่ใด ไปอันน้าประชุมเออบ้านนั่นอยู่วะ โน่ <laughs> ได้ไล่แล้ว <laughs>
ไปแล้วมันบ่มี
เอาแต่ไปก่อนหมู่ <laughs>
บ่ได้จักดอก
หมองที่เขาไปก็บ่ได้ปะ ฮู้
ไปเลาะแล้วก็เข้ามาที่เด้อ
เออเออ
วานที่ตะเกาะตะแปะคือว่าหั่นติ
มันก็สิยังบ่ขึ้นน่ะมั้ง หมายถึงว่ามันเบิดงวด <laughs>
ไปจอดมองเขาจอดแล้วก็เลาะเลาะเลาะไปของ แนวนอกกันบ่เห็นคน
เพราะว่าไปหม่องแตนก่อน
เลาะไปหั่นละ
ไอ้แต่เบื่อก็บ่มีแม่นบ่
อืม
แสดงว่ามันบ่ขึ้นน่ะ
เอาแค่เดียวหมดไปซั่น
อัน หยังเกาะ มะปาง โอ้ยสิเมื่อแล้วล่ะตอนเก็บบ่ได้ทายค่ะแต่เก็บก็บ่ได้ทายถ้าค่าแต่ทายก็สิบ่ได้เก็บ อุ้ยเขางามงาม ตอนเก็บก็บ่ได้ทายคันทายแต่บ่ได้เก็บ
อันนี้ก็ตาโลด
คันเก็บก็บ่ได้ทาย เพราะว่าค่าแต่เก็บ นี่เด้อเฮ็ด
คือว่าเฮ็ด
<laughs> อันนี้หน้าเด้อ อันนี้ของคำนางก็ได้แกงหน่อยนึง พระธาตุเชิงชุม ถามข่าว ภูผาบ้านเฮา ยังคอยเสมอพาโถ ใจเคใจเข้มคือเกอคือเกอ
แม่
แท่บอน้องสาวคนน่ะ เอาคือขี่บ้างเนี่ยหรือขี่เมื่อ ไปซ้ายโอ้ยรีบอ่ะ
ไอ้นี่มันขึ้นไปใส่
ปุ่นน่ะ
ยาแล้วไปดอนอื่น
โอ้เห็ดอันนี้คืองามเลยเขาเอิ้นเห็ดหยังน่ะ
เห็นน่ะ มึงไปเมาเหรอ เออ
ปาดเห็ดมุนอีเมา
เนี่ยเที่ยวเนี่ยเนี่ย
ปาดแซ่บปะ
เนี่ย
อืม บ่เคยกินเนาะบัดนี้เห็ดมุนอีเมาพะนะ เห็ดมุนอีเมา เออ เก็บดากเด้อ เห็ดมุนอีเมา ฝนโปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตาไหลในใจของอ้ายเป็นห่วงคนไกล บ่มีข่าวข่าว เดี๋ยวก็จะลงแล้วเดี๋ยวก็จะลงแล้ว
เปิดห้องไปแล้ว
เปิดม่องไปแล้ว ขอบคุณมากนะคะมาปางที่เข้ามาส่งข้อความให้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อคำแพงเด้อลา มื้อนี้เอื้อยมาเก็บเห็ดกะบ่ได้ลาไปรอบป่าให้ บ่ได้เฮ็ดหลายเจ็บดากกะเจ็บคือเก่า
ซื้อน้องอายา
โอ้ยซื้อกะบ่มีเงิน สาวบาทกะกะ
ยาอันตราย
เงินกะบ่มีซื้ออ้ายบ่แม่นผาแดง
ผู้ใดที่ขายเห็ดบ่
อันนี้สิว่าผู้ใดซื้อเห็ดบ่ <laughs> ผู้ใดสิขายเห็ดบ่มานะ
ผู้ใดที่ขายเห็ดบ่
ได้บ่ได้บ่ โชว์แฮน โชว์ผิด ฮะ โชว์โชว์เห็ดผิด
เก้าบาทตื้มกันนะ
เจ้าบาทก็บ่มีหยังวะ เส้นได้บ่
อ่ะ
ใส่
ห้าสิบบาทก็เอา
เสื้อบ่
โอ้อยากให้คนอยากให้คนงามมือนี่นะ
แล้วเอามา
ห้าสิบบาทบ่
ก็เอา
อันนี้ตานั่นได้คือข่อยตัวนี้
ไอ้ผู้ใดได้แม่ผู้ใดบ่ได้
ตาน่ะไปเอาอหย่างยุไสก็ได้เด้อตายหากระเป๋าอหย่างได้ก็ได้บาทไอ้ยา
ได้ตอนนี้
ได้
ตายอีหยังอันนี้เราสิขายห้าสิบ โซสั่งเห็ดหนึ่งหม้อแกง
ตาเขาบอกเราได้ด้วยนะ ถ้าไปเอาใส่นี่นะ
เนี่ยงามงามเห็ดอันนี้
ไปเอาซ้อนเลยนี่
ดอนนั่นนะมันก็บอกกันบ่
เออ
ทั้งลุมมัน
เอารวมมาละ
ว่าข่อยก็บ่ไปบ่
นี่
เห็ดเห็ดอีมุมอีเมานะครับ
ถือ
อันนี้เห็ดอีมุมอีเมา
เฮ็ดดินหมานี่
เห็ดลิ้นหมาใช่ไหม
เอา
อืม
เด็ดลินมาลินมา
บอกอันพาตุมันไปไว้หั่นน่ะอันนี้เอาบ่เบิดคนใต้ไฟเนาะมันตาลายแล้วเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เอ็งว่ามันมืดเพิ่นเอาเด้อ
ย่าง
เอาอัน
เตี้ยได้ยังไม่ข่อยซะหั่นน่ะข่อยบ่ได้ ไอ้ยาไม่ข่อยซะนี่หน่อย แต่ก็เตี้ยได้หลาย
เอา
ย่านแล้วบ่ได้เลยจงไว้แบ่งให้นักแกนไปหั่นน่ะ
ก็ข่อย
อันนั้นแกมาเอาอ่ะ
มาไม่ข่อยซะ
อ๋อก็มานี่บ่ได้
ห้าสิบบาท
ข่อยบ่ได้เนี่ยว่าข่อยได้มีแต่เห็ดคา
ใส่เจ้าได้น่ะ
เอารถ
มือมันบ่มีแล้วล่ะ
กูเบิ่งละ
โอ้ยจะมา
ตู้เย็น
นี่นะเจ้าบ่ได้น่ะ
ไอ้ยุใส่แต่เห็ดค่ะ
คือกันหั่นแหละ
เจ็บแยกภาษาตุหมาได้ก็บ่ได้ก็ว่าไปก็ไป
เอาแบ่งกัน เอาเอามาแบ่งกัน
เออพอไปได้
แบ่งกันแนวใดติ
แยกกันคนละสามบาท เนาะ
เฮ้ย ไม้กำลังอยู่อ่ะนะ
โอ้ยนะบ่ยอมมาแบ่งกันก็จะไม่แบ่งกันมึงเอาไปแปดได้เท่าไหร่สิบบาทเหี้ยไปให้เท่าไหร่ก็ได้มึงไปยุ่ใส่ซะนะมึงก็บอกน้ำเราค่ะ
บ่ค่อยขึ้นมาแล้วข่อยละฮ้องหาแล้วล่ะ
ยายพี่เป็ดนี่มาน้ำกันน่ะ
แล้วก็มุมมิมมุมมิมอยู่
ถ้าจะมาข่อยจะเคยได้ยายเตี้ยเขาจะมาเราจะได้กับข่อยเลยเอาแต่เจ้า
แล้วเบื่อหลานเลยว่ะ
มันก็อยู่ใกล้ๆหั่นล่ะ
ข่อยขึ้นมาเทิงแล้วข่อยละสุดเอ้ายายอยู่นี่เราคือลายยายเตี้ยเราคือเงียบแต่ว่าก็เลยฮ้องหายายเตี้ย
ไป
ใส่พี่แม่เขาอักเอาเห็ดมึงบ่รู้เรื่องอีบ้า
อืม บ่เห็นอีมงอีมอ
เนี่ยเตี้ยเรามาดูเราหูมองมันออกเห็ดลิ้นหมาหัน
ย่างใส่หมองมันออกแล้วเนาะ
เขาพูดจากได้เห็ดลิ้นหมาเขาได้เขาได้เห็ดลิ้นหมาเขาได้เห็ดสามสี่ดอกเขาญาติดอกกับ
ยายนี้ก็ได้ แกงหนึงนี่นะ
เรียกให้ตัวแกนได้
ยายพัว
ไอ้เฮ้ยยาเตี้ยบ่ได้ว่าซั่น
ว้ายเจ้าเราดูถูกแล้วเนาะ
เป็นน้ำปลาข่อยเนาะ
เจ้าเรารู้จัก
ดีละ
หามเอ้ยโอ้ย
ว่าเสียแล้วหน่อยเนาะจะ
ได้ละ
ได้ซ้ำ
จะไปบอกเลยเห็ดอีหยัง
ก็ได้ละ
บ่เห็นมันก็ตาตอนไปหันบ่ทันได้หลาย
บ่มีตอนนั้นน่ะเนาะบ่
บ่
อืม
มีได้เห็นอยู่นะ
มี แล้วก็ไปได้ข้าง
ตอนพ่อยา
ก็น่ะแกนเจ้าไปแกงท่านนี่ซะจงใส่เตี้ยซะแล้วบ่
ล่างนั่นแหละ
อ่า
ได้ซะดอก
บ่ได้ตอนเราพ่อกูเราบ่ได้เด้บ่ได้เนี่ยบ่ได้เห็น
นี่นางเอา
คำมึงบอกไว้มองหันนาแล้วซาดรอมื้อนี้เจ้าเบิดรถนี่
จะแม่นให้แต่ดอกใหญ่ๆ
แบ่งกัน
<laughs> มึงเด้อบ่แบ่งเห็ดเด้อพี่น้อง
บาปเนาะกูก็ให้อยู่ดอกเอาดิเด้ เด้ เอาเงินมาบ่มายืมด้วยนี่
บ่มีเงินจักบาท
เราจะได้ซื้อเพราะได้เราซื้อเรากิน
มาซื้อเห็ดบ่พากันมี <laughs> บ่ได้มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
กินได้นะพากันเอาบ่ได้
มาซื้อเห็ด
เอามานี่
โอ้ยเอาเก้าบาทเอาไอ้ ก็ได้จอดค่า
โอ้
ให้เขาว่ากระต้านละ
ย
ค่าเงาค่าแห้งแล้ว
กระสั่นกูได้เด้เนาะ
เอ้าข่อยก็บ่มีเงินน่ะ
เอาคนละสิบบาทนี่
ว่าให้เลยเด้นี่เด้ ค่อยเห็นค่อยเห็นค่อยเอาให้ยายเตี้ยก็ได้ยายนี้กับเส้นแล้วเป็นยืมแล้วกัน มึงเอาตามาใส่แม่
ของมึงของมึงก็มีแต่ดอกน้อยทางนี้นะมีแต่ดอกใหญ่
แฮงว่าเราแบ่งเฮ็ดจังใด
เดี๋ยวชายว่าเฮ็ด
ตาทั่วแล้วมึง ให้มันลด
เอาเติมไปเอา
มันอีอ่ะมันได้หลายแล้วอีหานเอาแต่ดอกน้อย ลงเพจลงไลน์แล้ว กำลังมา
บ่แม่นเฟซบ่แม่น ไลน์ จ้า YouTube
เนี่ยพอได้ก็มาสอนรถเราเห็น
อันแล้วว่าเสร็จแล้วผู้ใดไก่มันก็สีงามๆมาซะ
มองใส่กันกันเลย ไหนโอ้ตายเฮลินหมาบ่เบิดกับตุมาน
ไปไปเอาให้มันให้มันขนมือให้ยายคิด
ตุมานเฝ้า
แม่นแล้วเราไปเอาเนาะ
ใจหาเตี้ยน่ะตัวยายน่ะปากดีเราไปบอกไปบอกหม่องแล้วมึงได้ยายเตี้ยแล้วไปเห็นลิ้นหมาดู
ยันเราบ่ได้
โอ้ย
ขอยากกับยายปั้วนี่
เห็นกับตาบ่ได้ยันเลือดต้นซาดหนดนะ
คอยไปแบ่งกับยายปั้วได้พูดละสามสี่ดอก
ไม่มันคันบ่ไปถึกมองมันก็บ่ได้อีดีน่ะ
ไปแกงกินซุ่มกันเนี่ยสนุกกับลูกหลานเน่าละ
เห็ดลิ้นหมาก็ยืเห็นแต่ยุ่นดอนหน้าตู้ตูนนั่นแหละทางมุมนั่นแหละมันละบ่มี
โอ้ยอยู่หันแดงหลาย
แต่อีห่าได้เต็มกว่าตา
<laughs> กระตาข่อยมันน้อย
โอ้
โว้ยเนาะ
ยาไอยาไอยาไปบอกเราเว้ยว่า
หาหมู่หนึ่งจ้ะ
หัว
ผัวเจ้าละดีเขาไปเดียวให้ไว้
เอางานแค่ของยากกว่าเนาะ
จังหวะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กองไว้กองไว้นะ
อืม
กองไว้กองไว้กูไปเก็บเอาเก็บเอา
โอ้ย อะไรนะ พี่พลบอกว่าอะไร บอกแล้วแน่ ได้ออก YouTube เห็น เห็นคนทั่วโลกบ่แม่นทีวี
เอาเอาเอากูแจกกูได้มันนี่กูที่ได้เมื่อบัดนี้กูแจกรถกูใส่สู
พี่ดาสวัสดีค่ะ พี่ดา
ผมอยู่ลุม
สวัสดีค่ะมะปางสวัสดีค่ะพี่พล
โอ้ยไปเก็บเห็ดไปซื้อเห็ดแบบนี้
โอ้ยมันเถียงให้เถียงน้าก็ได้เรื่องไว้ถึงไม่น้ำปลาก็ได้
จักโง่โง่
พี่น้อง พี่น้องประสานดิ
ตอนนั้นพอเขามาไอ้ยากับไปอยู่เนาะ
แล้วแล้วค่ะพี่ดา เก็บแล้วแล้วมันบ่ค่อยมีดอก
สไลด์นี่เนาะบึ้งอีหลีปะเขาเนี่ยเกิดดวงอีหลีบ่
พี่น้องประสาน
ก๊อบก๊อบสวัสดีค่ะ
ผู้สอบขาเบาเด้นะยันไม่สอบไม่เสียว่าจะขอเก็บไปซะ
<laughs>
เอาต้องผู้สอบขา
จังสิก็มีติไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะผม
เดี๋ยวที่หนีกันเลยเนาะ
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแม่สีดาบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> โอ๊ยหาก็มันหาก็มาไล่ตอนเก็บแล้วนี่.